นะครับดรสันติครับ มีแนวทางกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำหรือผลตอบแทนสำหรับคนทำงานให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไร มีเวลา 3 นาที เชิญครับ
ขอบคุณครับ จริงๆ การกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำหรือค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยผมต้องกราบเรียนว่าไม่ใช่หน้าที่โดยตรงของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนนะครับ เหตุผลที่ผมกราบเรียนอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าที่จริงโดยกลไกคณะกรรมการ3ฝ่าย ทั้งตัวแทนลูกจ้าง ตัวแทนนายจ้าง แล้วก็ภาครัฐ ซึ่งต้องเป็นผู้ไม่มีส่วนได้เสียเนี่ยเข้าไปนั่งกำกับทำให้เกิดความยุติธรรม โดยพิจารณาข้อมูลทั้งเรื่อง demand supply แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจในขณะนั้น แต่แน่นอนครับพื้นฐานสำคัญคือผู้ใช้แรงงานต้องอยู่ได้ โดยมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ อันนี้เป็นหลักสำคัญ ผมว่าแทนที่จะพูดเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยผมอยากจะพูดเรื่องของค่าแรงเป้าหมายมากกว่า เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยพรรคชาติไทยพัฒนาไม่ได้อยากให้ผู้ใช้แรงงานได้ค่าแรงขั้นต่ำแต่อยากให้ผู้ใช้แรงงานและคนทำงานทั้งหลายเนี่ยนะครับ ได้ค่าแรงที่เหมาะสมกับสภาพความเป็นอยู่ และตอบสนองต่อเศรษฐกิจ รวมทั้งให้ผลผลิตกับนายจ้างได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ดังนั้นแทนที่เราจะมาพูดกันเรื่องค่าแรงขั้นต่ำซึ่งไม่มีใครอยากได้ค่าแรงขั้นต่ำทุกคนอยากจะมีศักยภาพที่สูงขึ้น โจทย์เรื่องนี้จึงเป็นโจทย์ไม่ใช่การกำหนดค่าแรงขั้นต่ำแต่เป็นโจทย์ว่าเราจะ upskill reskill คนในระบบเศรษฐกิจทั้งระบบอย่างไร ผมกราบเรียนว่าภาครัฐอย่าทำเองทุกอย่าง เพราะการที่ภาครัฐทำเองทุกอย่างนั้นไม่มีทางสำเร็จครับ จะกลายเป็นคุณพ่อรู้ดีอยู่ตลอด ดังนั้นภาครัฐต้องรับฟังทำจริงกับภาคเอกชนและภาคประชาชน ผมเสนอว่าการ upskill reskill นั้นได้คุยกับสภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าหลายรอบเต็มทีแล้วครับ สภาอุตสาหกรรมโดยที่เป็นตัวแทนนายจ้างทั้งหลาย เขาพูดกับผมอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่ได้อยากจ่ายค่าแรงขั้นต่ำเขายินดีจะจ่ายค่าแรงสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำตราบเท่าที่แรงงานสามารถมีศักยภาพที่สูงขึ้น มีทักษะในการตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้ของอุตสาหกรรมมากขึ้น ดังนั้นอันที่หนึ่งรัฐควรจะให้ tax incentive หรือว่าแรงจูงใจอย่างอื่นประกอบ ให้ภาคเอกชนเพื่อจะทำการ reskill upskill แรงงานในระบบ อย่างที่สองที่ต้องไม่ลืมนะครับ จิ๊กซอว์สำคัญ ภาคการศึกษาของประเทศไทยมิได้ตอบสนองต่ออุตสาหกรรม ดังนั้นต้องกลับไปที่ภาคการศึกษาว่าจะปรับปรุงการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ เพื่อตอบสนองต่อการยกคุณภาพของแรงงานของเราอย่างไรพรรคชาติไทยพัฒนาได้เตรียมนโยบายต่างๆ เหล่านี้ไว้พร้อมแล้ว เพื่อที่จะยกระดับการศึกษา เพื่อที่จะ upskill reskill แรงงาน และทำให้สามารถกำหนดค่าแรงเป้าหมายที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำได้ต่อไปครับ
ขอบพระคุณดรสันติจากชาติไทยพัฒนานะครับ 1 นาทีเช่นเดียวกันครับ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำนะครับ ถ้าพร้อมแล้วดร.สันติจากชาติไทยพัฒนา มีเวลา1 นาทีเชิญครับ
ขอบคุณครับจริงๆผมกับคุณไหมเนี่ยคุ้นเคยเจอกันในทุกๆที่นะครับทำงานร่วมกันมาหลายเวที ผมเรียนอย่างนี้ฮะว่า พรรคชาติไทยพัฒนาที่ผมกราบเรียนนโยบายไปตอนต้นแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้เป็นนโยบายที่เพ้อฝันไม่ได้คิดเอาเองการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำนั้นใครจะประกาศตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้นะครับไม่ได้ยากเย็นจะบิดแข่งกันอย่างไรก็ได้แต่ประเด็นสำคัญคือความเป็นจริงมันอยู่ที่ไหนมากกว่าเพราะฉะนั้นเราถึงไม่เสนอตัวเลขแต่เราเสนอกลไกที่ทำงานได้จริงและมีประสิทธิภาพสร้างประสิทธิผลที่จะเกิดขึ้นในระบบ พรรคชาติไทยพัฒนาเรากำหนดนโยบายต่างๆนั้นอย่างเช่นเรื่องค่าแรงเป้าหมายที่พูดไปแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ได้คิดเองเออเองแต่เกิดจากกระบวนการในการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนของผู้ที่มีส่วนได้เสียเหมือนกับที่เราพูดตลอดเวลาว่าพรรคชาติไทยพัฒนาเรานั้น รับฟังทำจริงครับขอบคุณครับ
ครับ